ลุย
ที่เป็นครั้งแรกนะที่แบบ เอาเด็กน้อย อยากอยากกินข้าวกับเด็กน้อยมานานแล้ววันนี้เด็กน้อยให้คิววันลอยกระทงซะด้วย
หนูจะค่ะ เออเพราะว่าใครจะไปเขาลอยกระทงในแม่น้ำมันเชยแล้วค่ะมันสร้างขยะ
เอ อ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเด็กน้อยเขาลอยกระทงวันเนี้ย
มันสร้างขยะครับเราจะไป
<laughs> ใช่ใช่
ลอยใน
ในหม้อหม้อหมูกระทะใช่ไหม
หม้อ ใช่ค่ะ
อันนี้ร้านประจำเราเลยใช่ไหมนุ้ง
มันเป็นร้านที่หนูคิดว่ามันง่ายและสะดวกค่ะ เพราะว่าเราซ้อมอยู่สนามเกษตร
อ่าฮะ
แล้วก็หิวก็กินนี่เลย
เออ โอ้เฮ้ยเราต้องต้องต้องโทรมาเนี่ยแป้ง
หนู ตอนก่อนวิ่งหนูโทรไปแล้วค่ะ เขาบอกว่าเออลอง
อ๋อ
walk in เข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าวันนี้มีงานลอยกระทงที่มอเกษตร หนูว่าคนเขาอาจจะมาหาอะไรกินที่ฝั่งเกษตร
อ่าฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงใช่ไหม
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
อันไหนอันไหน
ระวังรถนะคะ
<laughs> ครับ โอ้โหเด็กน้อยเด็กน้อยตอนแรกเดินมาเราเราก็จำไม่ได้นะไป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 
โอเค
ขอบคุณครับ เรียกได้ว่าตกใจเลยอยู่ดีมานั่งข้างๆอ้าว นุ้งแป้งเจ้าตัวเล็กนี่เองอืม
มีแต่คนแบบทักทักหนูแบบ หนูไม่ได้ว่าอวยตัวเองว่าหนูหน้าเด็กหรืออะไรนะพี่มีแต่คนทักว่า
อ่ะอ่ะ
อยู่มอไหน เรียนมหาลัยไหน
<laughs>
เรียนจบหรือยัง
อันนี้อยู่แค่หน้าร้านก็หอมแล้วเนี่ย นุ้ง ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ทำให้ผิดหวังนะ อร่อยแน่
ร้านขายหมูกระทะ แต่ยำอร่อยค่ะ
เออ ขายคุณท่าแต่ยำอร่อย
ยำอร่อย
ต้องตั้งใจมากินยำใช่ไหม <laughs> โอ้ยอ่ะนุ้ง
ครับผม
นุ้งเข้ามา
ครับไอ้ตากล้อง
นุ้ง เฮ้ยพี่เอิร์ธวันนี้นุ้งแม่งใจฟูเป็นพิเศษแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กักผมอีกแล้วเนี่ย
กักเรื่องอะไรอ่ะ
กักคนน่ารักนะ
ไม่มีแหละ หางานให้กูอีกแล้ว หางานให้กูไปง้อให้ใจอีกแล้ว
เดี๋ยว อันนี้เราให้นุ้งแป้งรอคิวไว้ก่อนอีกประมาณสองคิว
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้น้องบอกแล้วสองคิว
เออ
เฮ้ยพี่เดินผมเดินมาที่หอมนะตั้งเขาแล้วดูเขา
มาลูโกะปะล่ะเหมือนป่ะ
จะจะรอคิวดีๆก็ไม่ได้นะเราเนี่ยต้องลงมาข้างล่างให้เขาอยู่ข้างใน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เซอร์ไพรส์กันมา
แล้ววันนี้หนูชวนมาถูกวันด้วย
นุ่งแป้งไม่ได้นะ
เฮ้ยยี่ห้าจริง
โคตรเด็กอ่ะ
เออ
พี่เขาคิดว่าหนูเป็นพนักงานเหรอ
เพิ่งรู้วันเนี้ย
เห็นละเห็นละ
เพิ่งรู้วันเนี้ยไอ้แป้ง
เออ
มาแล้วครับ
นักวิ่งก็ไม่ได้ถูกกับบันไดเสมอไปนะคะ
โห ขอบคุณครับ โอ้โหแต่ละคนซีเรียสกับการเลือกเมนูว่า โอเคผม
เรื่องกินเรื่องใหญ่
ผมก็ซีเรียสแหละเพราะผมไม่เคยมาร้านนี้
เอาพูดเหมือนผมเคยมาหางานอีกแล้ว
ร้อนตัวนี่คุณผมยังไม่มีมุกอะไรนะ
โอ้ร้อนดิ ร้อนดิร้อน
เออร้อนตัวร้อนตัว
อะไรก็ได้การขับรถเกินสามชั่วโมงคือไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้ อย่าพูดอย่างนั้นแป้งได้สิ โอ้โห
ตั้ม
ต่อไปพี่ต่อไป
ทำไมแป้งเขาน่ารักอย่างเงี้ย
มันแมนก็คุยกัน
นี่สุภาพบุรุษเชียวเนี่ย
มันแมนคุยกัน
เออแมนแมนคุยกันด้วยวันนี้ไอ้แป้ง
พี่ พี่เห็นคอลเลกชันที่หนูไปถ่ายกับไอ้ดอกไม้นี่พี่
เห็นอันนั้นน่ะ
ไอ้เนี่ย หนูขนลุกแบบ
ขนลุกจริงๆเลยใช่ไหม
สุดตอน
เออแหม ดีใจอย่างเนี้ย ดีใจมากเลยน้องตั้ม
ครับ
ไม่น่าเชื่อคนที่แบบคนที่แอบชอบใน ไอ จี ไปตามน้องแป้งใน ไอ จี ไงวันนี้ได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ห้ามตัดต่อนะเป็นแมน
ท่านเอานะ
ไม่ตัดไม่ตัดโอ้แล้วผมอยู่แล้ว
ไม่คิดเลย
พี่หนูดีใจที่มีที่มีญาติผู้ใหญ่มาติดตาม แล้วพี่จะใส่แว่นกัน
นี่โอ้โหนานๆจะโดนเด็กเล่นสักทีนึง
โดนโบฟ้าโดนโบฟ้าสักที
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อย
เป็นไงครับโขแก่มาทุกเม็ด ไอ้แป้ง ดูดูดู
เออ
นำเสนอสุดๆนะครับวันนี้ เด็กคนนี้นำเสนอสุดๆ
ร้านนี้แนะนำค่ะ
แนะนำให้มา
นะ
คุณก็ตามความจริงกันดิ
พูดไป
โอ้โห
หนูกลัวเล่นไปแล้วเอ๊ะเรายังไม่ได้กินสักคำเลยอ่ะเดี๋ยวเออเดี๋ยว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 โดนไล่ออกจากร้านทำยังไง
อ้าวเราเราเงียบเฉยเลย
นี่นี่นี่หนูขอแซวอะไรหน่อย
อะไรครับ
กุ้งปอกมาให้ว่ะ
กุ้งบอกมาให้แล้วนะคะ
โอเค
เอ
นี่ไม่ต้อง
อ หมดปัญหาการเกี่ยงกันแกะกุ้ง
อากงอ่ะเขาเวลาไปที่ไหนบุฟเฟ่กุ้งไม่ใช่เขาไม่กินกุ้งนะ เขาขี้เกียจแกะ
ลุยครับลุยลุยลุย
อ่าลุยอากง อากงเอามันไหม
เอาค่ะ
ไม่ถึงหนู
เออ
ดูยำอ่ะดูยำ
ยำไม่ร้า อันนี้คือยำอะไรนุ๊กแป้ง
ยำไข่เค็มครับ
อ๋อยำไข่เค็มครับ
พี่ตั้มพี่ตั้มแค่แบบแค่ชิมน้ำจิ้มอ่ะพี่ตั้มบอกว่าแบบอะยังแบบอร่อยเลยอ่ะ
มันมะนาวมะนาวแท้
อ๋อเหรอ
อากงอันนี้นะไข่เค็มนะอากงไข่เค็มเลยครับ
ไม่รู้ต้องถามคนชิม
เนี่ยติด
นี่
ไข่หวาน
เหลือง
เออติดเหลืองติดเหลือง
ติดเหลืองติดเหลือง คำถาม อากงเริ่มวิ่งเมื่อปีไหนครับ
หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ่าพี่ตั้มนะครับ
เริ่มวิ่งปีใหม่เลย
พี่ตั้มนะครับอุ้ยจริงเหรอ
สามปีที่แล้วสามสี่ปีที่แล้ว
อุ้ยทำไมอ่ะ
จะตายไง ตอนนี้วิ่งอ่ะ
ไม่คุณตั้มก็ป่วย
จริงเหรอพี่
สุดท้ายก็เลยแบบ
ตอนแรกหนักร้อยเก้าแปด
อุ้ยหนูว่าหนูมาสัมภาษณ์พี่ตั้มอ่ะสนุก
อ่า
นั่นไงกูว่าแล้ว
กว่าเลยอากงนะใช่ไหมใช่ไหมอากงใช่ไหมอากง
หลายช่องแล้วเขาเบื่อแล้ว
แล้วมาสัมภาษณ์อากงทำไมอากงถึงเริ่มวิ่งคะ
เริ่มวิ่งใช่ไหม
ทำไมอ่ะเหตุผล
อ้วนอ่าบอกตรงเลยอ้วน
จริงเหรอคะ อ่า
ก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักแต่น้ำหนักขึ้น
มันไม่หนักตรงไหนอะครับ
หนักท้องอะเด
อ๋อ
เกือบร้อยโลแล้วตอนนั้นหนักแค่ที่หกกิโล
โอ้
เป็นพุงป่องแต่มันหนักแค่พุงอะพุงป่องก็เลยแบบ
ตอนนี้อะ
เจ็ดสิบแปดแล้วครับ
โอ้ยหรือว่า พี่ลดลดเยอะมาก
มีคำถามซีเรียสเลย แล้วแป้งเข้าทีมมารีได้ไงเออนี่อยากรู้
อันนี้อยากรู้ใช่ไหมคะ
เพราะว่ามีคนแบบในประเทศอาจจะอยากเข้าทีมนี้เยอะมากอะแต่ทำไมถึงเป็นแป้งเออ
อ่า อันนี้หนูไม่รู้ในฝั่งของผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าหนูอะ
อ่า
เคยไปขับครั้งแรกตอนที่ขับยังอยู่เกษตร ขับของมาเรียค่ะยังอยู่ที่เกษตรแล้วแป้งก็ไปเข้าขับแล้วก็ช่วงนั้นแป้งก็ไปฝึกทหารนี่แหละค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อช่วงหนึ่ง
แล้วมารีก็ติดต่อให้มาถ่ายแบบเหมือนถ่ายคอลเลคชันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่หนูว่าเขามอง เขาไม่ได้มอง performance หรือเขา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 มองความความเป็นกันเองอะความมีตัวตนหนูก็อยากให้ทุกคนแบบหนู
มองว่าเราเออ เราสามารถ present เขาได้
อืมไม่หนู
อ่า
แน่นอนแหละอ่า
ก็หนูไม่รู้นะแต่หนูอยากให้แบบทุกคนอะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
อ่า
ก็เหมือนบอลทูบีอ่ะพี่จะไปพยายามเหมือนคนอื่นอ่ะ
นะ
ใช่ใช่ค่ะฮะ
ไปไปจะพยายามเหมือนคนอื่น
อย่า
เป็นตัวของตัวเองอย่าคงอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะแบบ เราก็แบบให้เราเป็นตัวของตัวเองอะเรามีอะไรเราเราอยากทำอะไรเราอยากแสดงให้คนที่ติดตามเราเห็น
อ่า อ่า
เราก็ทำไปเลยค่ะ
ต้อง
ใช่
เรามันห้าวเรามันห้าว
แต่ว่าอากงกับพี่ตั้มคืองานที่จะไปก็คือ Midnight
อ่า Midnight
ไม่ไกล
ไม่ใช่ไม่ใช่ Amazing Thailand
อ๋อ Amazing
อ่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อ๋อเออรู้อ๋อวันที่สาม
วันที่สามวันที่สามใช่ครับ
โอ้ไประยะกี่โลคะ
half กับมาราธอนครับนุง
อุ้ย
นุงตั้ม half พี่มาราธอน
หาพอหาพอเดือนนี้มีหกสิบ
<laughs>
มีแบบว่ามีเป้าหมายไหมคะว่า ระแบบระยะเนี้ยจะจบเท่าไหร่หรือจะเอาคอนเทนต์อย่างเดียวเลยคะ
พี่เหรอจะพาน้องอีกคนหนึ่งตรงหาแรก
อ๋อนี่มีแบบมีแบบไปเหมือนไปซ้อมเก็บระยะ
อ่า
แล้วก็มีน้องที่แบบเป็นไอดอลของคุณตั้มเป็นไอดอลของน้องคนนี้อ่า
อ๋อ แล้วอากงอะคะจบมาราธอน
อากง ต้องการแค่จบอ่ะเอาแค่จบแบบ ไม่เจ็บอ่ะทุกวันนี้แบบ
เจ็บเจ็บอยู่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้มันเจ็บอ่ะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคือแบบตัวเองไม่กินอ่ะ
เจ็บเขาวิ่งหรือเจ็บเขาผู้หญิงครับ
เจ็บเพราะผู้หญิงครับบอก
เจ็บขาแต่ไปทำหน้างงมากก่อนนะ แต่แม่งสนุกกับเทลมากเลยนะ
ไปเวแล้ว
เพราะมันได้เดิน
เพราะมันได้เดิน
ถ้าเกิดแป้งอ่ะไปอิน trail ใช่ป่ะแล้วแป้งกลับมาเต็มที่หลายถนนนะแป้งเป็น elite อะพี่
เพราะเหมือนมัน
พี่ดูพวกสาย trail อะมาวิ่งถนนดิ
ใช่ใช่พี่ มาวิ่ง sub สี่สิบห้าผู้หญิงอ่ะทุกคนเลยค่ะทั้งที่เขาไม่ไม่ค่อยวิ่งถนนเลยเขาวิ่งแต่ trail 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 อย่างเงี้ย
ก็ดูงานสวนรถไฟอ่ะโอ้โหแก๊ง trail งั้นอ่ะ
จริงเหรอคะ พี่หนูว่าในในการไป trail อ่ะมันคือการ weight ในตัวคือการสร้างกล้ามเนื้อในตัวเพราะว่าตอนที่แป้งขึ้นมาจากเขาตีนไก่แล้ววันรุ่งขึ้นแป้งไปวิ่งที่สตงเหมือนแบบไป
อืมนะ ใช่ใช่ใช่
squat แบบเป็นร้อยทีอ่ะ
ลองดูอะไรบ้างดูลองลองดูพี่เจกันตะบูน
อ่าเห็นเขาว่าเขาจะไปแบบสปาร์ตัน
ภาพในฝันอีกแล้ว
เห็นเขาว่าเขาจะไปสปาร์ตันไหมคะพี่เจ
โอ้โห
แต่ว่าบุรีรัมย์อ่ะหนูว่าน่าวิ่งเพราะว่าพวกเราอ่ะส่วนใหญ่เลยนะคะจะไม่ค่อยตื่นเช้ามาวิ่ง
ใช่ครับพี่เป็นต้น
แต่ว่าถ้าไปพี่แนะนำให้ไปนอนที่นู่นก่อนคืนนึงจากปีที่แล้วเราไปเราเหนื่อยมากเลยนะโก
เออ
ทำไมคะ
ไปถึงปุ๊บแบบมีเวลาแบบสามชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ
รับบงรับบิด
เออแบบเสร็จแล้วแบบเออเราต้องรีบแบบเราเอาของเข้าโรงแรมเสร็จออกเลยอย่างเงี้ย
คือมันไม่ได้นอนอ่ะคือแบบไปถึงเที่ยงกินคงกินข้าวไปรับบิ๊บ
ค่ะ
บ่ายสองบ่ายสามแล้วกลับมาที่ห้อง มันก็ต้องเตรียมตัวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้านะคะอาลีจะไปงานที่ใหญ่ๆมากขึ้น อ่า
อ่า นำโดยเจ้าแป้ง
เดี๋ยวหนูไปลงห้าโลบางแสนเนาะใหญ่ไหมใหญ่ใหญ่พอ
มีป่ะห้าโลครับ
อย่าถ้าถ้างานใหญ่อย่าลืมงานอากงไว้นะปีหน้า
หนูมีนัดกระกง
งานปิ้งย่างงานปิ้งย่าง อากงจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วใช่ไหมครับ
ทำแบบไหนครับ
เปลี่ยนที่นอนนะครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นนะพี่ระแวงกลัวเขาไม่ตื่นแล้วก็ใส่ร้ายพี่มากเลยนอนกันอยู่เต็มเลยถ้าแกไม่ตื่นคนเดียวอ่ะ
แล้วอยู่ไหนพี่ก็อยู่ในนอนนอน
จะเป็นอะไรได้ไม่ได้รู้ว่าพี่แกล้งเหรอ
แล้วนั้นพี่ได้แกล้งไหมได้แกล้งไหมไม่ได้แกล้ง
วางยานอนหลับ ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง
วันไหนมีชุดฟอเรสต์กัมพร้อมมาบอกนะ นะ
เอาใส่เดี๋ยวเสาเหรอเออใส่ชีวิต
เดี๋ยวเรา
ชูวิทย์ดิ
นี่
มีคู่ที่ชอบที่สุดไหมถามจริงของปีนี้ของปีนี้
เอาเป็นระยะได้ไหมคะระยะระยะ
เอาเอาเอาวันแข่ง performance นะ
ห้าสิบโล
อ่า
ห้าสิบโลหนูให้
ให้พี่เดาว่า ASICS
ถูกต้อง
กูว่าแล้ว ASICS Metaspeed Sky
เอซี่สกายพัทลองมาเป็นโปรสามอาดิดาสโปรสาม
สีชมพู Adios
ใช่ใช่ค่ะ
Adios Pro สามเออ
อุ้ยอาดิออส
เดี๋ยวก่อนนะเป็นคนแรกที่บอกว่า Adios Pro นุ่มกว่า ASICS ว่ะพี่
เฮ้ยไม่ใช่เอซิกนุ่มกว่าดิ
เฮ้ยไม่ใช่เอซี่
เออ
ออส
กว่า
เออ ASICS นุ่มกว่าเออเป็นคนแรก
แป้ง ไหนเอาตีนครับเอาตีนมาดูใกล้ๆหน่อยดิ
หนูนะ เพราะว่า
ทำไมวะ
เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า โปรสามอ่ะ มันดิบอะเหมือนหนูว่ามันสะท้านเท้านะ
มัน aggressive มันก็ aggressive โอ้แต่พูดถึง aggressive มันก็ aggressive นะ
นี่ถึงขั้นเนี่ย
แม่ถึงขั้นเกาหัวเลย
แป้งแป้งบอกเอซิกนี่เหมือนอาดิออสโป
เกาหัวเลยอะ
เออ
สาม
เกาหัวเลยอะ
เออ
โอ้ย มัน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 ก็แล้วแต่ feel เหมือนเหมือนเราเราสองคนเรายังชอบไม่เหมือนกันเลยแต่คนเนี้ย
อ่า แต่ว่า
ไปถึงรองเท้า
คนใช่ครับรองเท้าครับ
เออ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 
จะดึงดึงเองนะ
อ่าต่อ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 
แต่ว่าอันดับสามหนูให้เลขสองนะ
เน็กสองมันตลอดกาล
เน็กเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อยู่แล้วมันตลอดกาลอยู่แล้ว
กูบอกแล้วว่าเด็กสามอะตกอันดับแน่ๆปีนี้พี่
โอเคเดี๋ยวคืนนี้ผมไปปล่อยเลย
โอ้แต่อุ้ยถ้าปล่อยนี่ราคาตกนะพี่เพราะว่าเหมือนมัน
อืม
ไปกันแล้วอ่ะแบบแล้วสีใหม่เพิ่งออกมา
อ่า
ฝากอะไรถึงชาวลำปางหน่อยสิแป้งพูดเหนือพูดเหนือ
พูดเหนือ
ที่ชอบทำเหนือ
เฮ้ยวันนั้นผมดู อี พี หนึ่งที่ที่คุยกับพี่โบ๊ทตอนอาทิตย์แล้วพี่โบ๊ทเดินมาตดไอ้โคตรฮาเลย
พูดหนูขอพูดในอยเหอะ
อันนั้นเตรียมมา
ไม่เตรียมเต็มปากหนูเลยมั้งหนูหันไปแบบอยู่เนี้ยอยู่เนี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยผมโคตรฮา
เต็มปากเรียกว่าเต็มปาก
มันอยู่เนี้ยแบบตดไม่ตดอยู่เนี้ยแล้วหนูหันไปอะ
โอ้ โคตรจี้พี่ผมดูอยู่ไอ้เหี้ยตด
ถ้าไม่ใช่พี่หนูหนูด่าแล้วนะ ไม่ใช่พี่ชายหนูนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้แม่ตดสั่งได้ด้วยเหรอวะประมาณเนี้ยพี่เดินมาใกล้ๆแล้วตดอ่ะ
ไม่โดนป้ายเหลืองใช่ไหม
งง
พูดเหนือพูดเหนือพูดเหนือ
เอาพูดเหนือพูดเหนือ
เหนือ
เหนือ
ฝาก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 เหนือฝากอะไรถึงชาวเราเวหน่อยเอาแบบเป็นภาษาเหนือได้เป็นสำเนียงสำเนียง
อ่า ถึงชาวช่อง
อ่า
ปากช่องปากช่อง
ชาวช่องนะคะก็ ก็อยากให้ติดตามเพจ Runway เอ้ย Run Away
อ่า
นักๆนะคะแล้วก็ถ้าใครอยาก เอ่อดูเสื้อ งามๆก็ ไปดูได้ไปสั่งได้แต่ก็อย่าลืมติดตามอลีด้วยเจ้า
เออ มาต่อสัญญาตลอดชีวิตคุณดู
ชอบจริงๆเลย น่ารักจังเลยโหยิ่งมายิ่งชอบ ตั้ม
ตั้มอะไรตั้มอะไรคุณอะ
ไม่
คุณอะ
ถ้าวันพุธนี้ไม่มีวันพุธไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวต้องมา โตเกียวโตเกียวใช่ไหมโตเกียว
โตเกียวคืออะไรพี่ขนมโตเกียวค่ะ
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้น นุ้งตั้มรับผิดชอบนุ้งแป้งรับผิดชอบด้วยนะจ๊ะ
พี่ตั้มบอกว่าลดลดน้ำหนัก
เออ
เอาสยามไปดูนี่
ดีนะไม่เอาของหวานด้วย
เอาไม่ไม่ไม่เอาของหวานเราทุกวันนี้หวานอยู่แล้ว
เอ้ย
นี่โอ้อยากหวานแบบนุ้งตั้มบ้างจังเลยอ่ะ
อาคงไงจัง
โอ้โห ไอ้คำเนี้ย ยังประทับใจถึงวันนี้นะ แหม มันน่ารักจริงๆแหละไม่พี่มนัสพงศ์เขาบอกว่าถ้าพี่เรียกคนไหนว่าเจ้านะแสดงว่าข้างหนัก
เนี่ย
ผมแป้ง
ทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่นะคุณตั้ม
เราต้องเรียกให้มาตรฐานทุกคนพี่
เดี๋ยวเนี้ย
อ่า
ใช่
อ่ามันจะเท่ากัน
แต่ก็ต้องมีคนพิเศษบ้าง
นี่อ่ะ
แม่ มันพิเศษทุกคนเลย
น้องแป้งก็ไม่เว้นนะครับ
ไม่เดี๋ยวเราต้องรีบปิดกล้องก่อนเดี๋ยวรถไฟฟ้าหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวปิด
เออโอเคครับ
เดี๋ยวปิดเกมแบบนี้น้องแป้งพามาร้านนี้อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยจริง
สองชุดสองชุดสองชุดใหญ่
พาหนูพาพี่ๆมาเปลี่ยน safe zone อาหารเกาหลีมาเป็นของไทยบ้าง
อ่าใช่ใช่โอเคหนู อยากอยากเห็นหน้าน้องแป้งแบบในไอจีโปรไฟล์ไอจี
อ่าไอจี
เอ้ย
มีอุ้ยพี่ลองไปดูไอจีหนูโปรไฟล์ ไอจีนะคะฝากด้วยนะคะไอไอแป้งสีค่
ว่า เฮ้ย
อยู่เป็น
<laughs>
ไปเจอกัน
โอเค เจอกันใหม่ อี พี หน้าเป็นใครครับป้ามรู้ไหม
ไม่รู้ครับอย่าเอา
โอเค โอเคบ๊ายบายขอบคุณน้องแป้งนะจ๊ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่รู้ว่าเรายังไม่ได้บอกชื่อร้านเลยว่าคือร้านอะไรด้วย
ไม่เป็นไร
เพราะอะไรอ่ะ
<laughs> ยังไม่ตัดยังไม่
เฮ้ยเราบอกแล้วตั้งแต่หน้าร้าน
ตั้งแต่หน้าร้าน อ๋อ โอเค โอเค